สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม วันนี้เราจะพูดถึงกันในเกม Stella Sora เนอะซึ่งก็จะพูดถึงกับโหมด Ascension เทคนิคในการลงต่างๆนะครับ ว่าลงยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในรูปแบบที่ผมเข้าใจ และมีการเล่นมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมอาทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนิดนึงแล้วกันกับสิ่งที่หลายๆคนมักจะพลาดกันให้เรามากันที่ Ascension นะครับ ให้ดูด้านล่างก่อน ก่อนที่คุณจะไปเริ่มไปคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมในรูปแบบของ roguelite นะครับ โดยเฉพาะในโหมด Ascension นี้ นั่นหมายความว่าการลงในแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้เราสามารถเล่นอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้น โดยที่มีการอธิบายตรงนี้มันคือในส่วนของ Monolith Research และ Research Project ครับ Monolith Research คืออะไร มันคือการปลด node ต่างๆครับทำให้เราสามารถเล่นอะไรได้ง่ายมากขึ้น ตัวอย่างนะครับ เช่นแบบนี้ถ้าเรามาดูอย่างเช่น Ocean of Soul ก็จะเป็นการปลดในส่วนของ potential cap ให้มันสูงมากขึ้นได้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นแบบนี้ มีการทำให้เราสามารถเปลี่ยน potential ที่เราเจอได้ โดยการจ่ายเหรียญเพิ่มเติมอ่าหรือว่าเป็นเคสแบบนี้ก็สามารถ refresh ในส่วนของร้านเพิ่มเติมได้ ซึ่งในส่วนตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราควรต้องอัพเพื่อทำให้เราสามารถเล่นอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงการลดราคาหรือว่าการที่เรามีโอกาสที่จะเจอกับ potential level สองในการเปิดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณควรต้องโฟกัสมากที่สุดเลยกับการเล่นนะ แล้วส่วนในการหาของอัพอะครับสำหรับการเล่นในโหมดนี้หายังไงให้เรามากันที่ get material ครับ get material ก็จะเป็นการให้มาเป็น quest ต่างๆเนอะแล้ว quest ต่างๆเหล่านี้มันก็จะสามารถเพิ่มเติมได้ด้วย ในกรณีว่าเราสามารถปลด activate node ตามที่เกมมีการกำหนดไว้ แล้วจะมีปุ่มให้เราเคลมขึ้นมา พอเราเคลมปั๊บ quest ก็จะการเพิ่มเติมให้กับเรา แล้วเราก็ทำ quest เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณควรต้องทำมากๆเลย ถ้าคุณอยากให้ทีมของคุณมันดีมากขึ้นนั่นเองนะ อ่านี่คืออย่างแรกนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ที่คุณควรต้องรู้ไว้สำหรับการลง Ascension แล้วอยากทำให้ทีมของคุณในการปั้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงๆ ปลดในตรงนี้ขึ้นมาเยอะๆครับ แล้วมันจะเล่นได้ง่ายมากขึ้น ถัดไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะสำหรับวิธีการลงต่างๆนะครับ โดยที่ผมจะ run เป็นแบบเต็มเลยแล้วกันนะสำหรับการลง Ascension นะครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลในการเลือกที่จะกดยอมหรือไม่ยอมด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวอธิบายกันนิดนึงนะครับว่าการจัดทีมอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่า
請願の構え。
จัดทีมให้ตอบโจทย์กับการเล่นของเรามากที่สุด โดยเคสนี้ผมต้องการจะเล่นเป็น Chitose Auto Attack ผมจะใส่เป็น Iris กับ Teresa ในการ support แบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เข้าใจ role กันนิดนึงว่าเทเรซากับ Iris ที่เราใช้ในการ support รอบนี้ skill โดยส่วนใหญ่ที่เราต้องการคือการเปิดพื้นที่ในการ buff ให้กับตัวละครจิโดเซเข้ามานั่นเองเนอะฉะนั้นแนวทางในการเลือก skill ต่างๆของเราก็จะเลือกแบบนั้นเช่นเดียวกันกับจิโดเซนะครับจิโดเซก็จะเน้นกับการ auto attack เป็นหลักไปเลยนั่นเองกับการเลือก potential ต่างๆเข้าไปนั่นเองนะครับผมถัดมาตัว disc ต่างๆนะครับก็เช็คให้เรียบร้อย รวมถึงถ้าเป็นไปได้อยากให้จำกันไว้ประมาณหนึ่งด้วยว่าไอ้ส่วนของพวกตัวที่เป็น Harmony Skill เนี่ยเขามีการใช้ Melody ประมาณไหนกันบ้าง แต่จริงๆแล้วส่วนตรงนี้คุณก็สามารถไปเช็คได้ภายในตัวเกมด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาดูตัวอย่างแล้วกันนะสำหรับการเล่นตรงนี้ว่าต้องเล่นประมาณไหนกันบ้าง
この先で何か光ってる。お宝
ผมจะปล่อยเป็น auto ไปนะครับสำหรับการเล่นตรงนี้
かにゃかな。
鋭さが増した気がします。
อ่ะอย่างแรกนะครับ อันนี้ก็ถ้ามันมาเป็น potential สีชมพูเนี่ย เลือกสายถูกนะครับ เพราะ potential สีชมพูจะเป็นตัวกำหนดสายในการเล่นต่างๆของเรามากที่สุดแล้วนะครับในแต่ละตัว ซึ่งอันนี้เลือกได้แค่สองใบเท่านั้น เลือก Mirror Blade มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะนี้เราเล่น Auto Attack นะ ไปห้องถัดไปเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าห้องไหนมันไม่สำคัญผมจะตัดทิ้งออกไปด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้เราก็มาดูอีเวนต์ต่างๆกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างเนอะอ่ะเราก็เลือกเป็นตัว potential ดีกว่านะครับ
足手まといにならないよう精一杯頑張ります。
สกิลอันไหนตอบโจทย์กับการเล่นของเรามากที่สุด ถ้าเล่น Auto Attack แล้วกัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้ใช้กับการตีบอสต่างๆ ส่วนตัวผมจะเล็งไปที่สองสกิลครับ ก็คือจะเป็นตัวของ Prolong Winter กับ Bundle Sale ส่วนตัวผมขอเลือก Bundle Sale ไว้ก่อนแล้วกันนะ อาทีนี้นะครับ เมื่อเรามาถึง Trade Domain เนี่ย อย่างแรกเลยแล้วกันที่ผมอยากให้คุณเช็คที่สุดคือ ตอนนี้คุณมี potential อะไรอยู่ที่ตัวกันบ้างอันเช่นเคสนี้ potential ของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็มี potential ที่ผมอยากจะอัพไว้อยู่ เช่น Let me help ถ้าสมมติว่าผมต้องการจะดัน Let me help เต็มที่เลย ให้เรามาที่ enhance ก่อนนะครับ เนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้ก่อนเลย เพราะสกิลเรายังมีไม่ค่อยเยอะเนอะฉะนั้นเวลาที่มันในการโผล่ขึ้นมาเนี่ยสำหรับสกิลเนี่ยมันก็จะควบคุมได้อยู่ประมาณนึงเลย อย่างเช่นเคสนี้ผมต้องการจะอัพขึ้นมาก็กดอัพไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วราคาที่ใช้มันก็จะต้องถูกมากกว่าการที่เราไปเลือกเปิดการ์ดต่างๆเข้ามานั่นเองนะครับเนี่ยผมก็จะเลือกเข้ามาเรื่อยๆเลยนะตรงนี้
足手まといにならないよう精一杯頑張ります。
คือส่วนตัวละกันย้ำว่าส่วนตัวนะ ผมมักจะหยุดไว้ที่สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ในกรณีว่าเรายังมีอีกหลายๆสกิลที่เราต้องการอยู่นะครับผมจะหยุดไว้เท่านี้อ่ะพอเราอัพเสร็จนะครับให้เรามาที่ช็อปแล้วก็มาเลือกซื้อนะครับกับ potential ต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆที่เราต้องการจากร้านนี้
人痘一如で参りましょう。
อ่ะถัดมาครับ อันนี้พอสุ่มขึ้นมาแล้วสกิลมันไม่ต้องการ ผมก็อาจจะกด refresh เพิ่มเติมเข้ามาเลยก็ได้นะ ซึ่งอันนี้เป็นสกิลที่ผมต้องการครับ ไอ้ Aqueous Phantasm นี่ครับ อันนี้อันหนึ่งอันนะ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ อันนี้เราเน้นในการซื้อของลดราคาเป็นหลักนะครับ Azure Embrace อ่ะแล้วที่เหลือเนี่ยจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่ละกัน ส่วนตัวผมอาจจะซื้อเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้พวกตัวของ Melody นะครับผม อ่ะพอเราเรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็ไปกันต่อครับ
試し切りをしてみましょう。
อ่ะเลือกสายที่ตรงกับเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้ Auto Attack เน้น Serpent Glide นะครับอ่ะอันนี้เลือกเป็น Aqueous Phantasm นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรามาถึงห้องที่เป็นห้อง Trade Domain ตรงนี้ก็เลือกเอาก่อนนะครับว่าเฮ้ยสกิลที่เรามีตอนนี้มันมีสกิลอะไรที่เราอยากจะอัพเพิ่มเติมก่อนหรือเปล่า เช่นเคสแบบนี้ตอนนี้ผมมีสกิลนะ ฉะนั้นผมจะมาลงที่ตู้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
グラムの力でみんなを守るよ。
อ่ะ Let me help ไปก่อนอันนี้ก็อยากจะอัพอยู่แล้ว
人痘一如で参りましょう。
Phantasm ครับอ่ะผมจะมาที่ Awesome นะครับ อันนี้อ่ะเรียบร้อยอ่ะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่ผมจะหยุดไว้สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะผมรู้สึกว่าราคามากกว่านี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เนอะมาสุ่มที่ตรงนี้ดีกว่าครับ ถ้าเป็นผมนะอ่ะผมก็จะมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกซื้ออันที่ลดราคาก่อนเนอะอ่ะเช่นเคสนี้ผมจะเลือกเป็น Aqueous Phantasm มาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็น Force Liquidation นะครับ ใช้ในการบัฟเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาครับ เพราะว่าเราต้องการการเสริม Auto Attack เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะ อ่ะทีนี้นะครับสมมุติว่าเราไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะตอนนี้ไอตัวของเมโลดี้ต่างๆของเราเนี่ยมันเพียงพอในการปลด Harmony หรือเปล่าเราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเราก็มาดูเอ๊ะครบหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ของผมค่อนข้างจะโอเคนะฉะนั้นผมก็จะไม่ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นเราไปกันต่อเลย อ่ะทีนี้ครับเมื่อเรามาถึงห้องรองสุดท้ายนะอ่ะตอนนี้ให้ดูกันก่อนนะครับผมอยู่ที่ชั้นสิบเก้านะครับผมซึ่งอันเนี้ยตัดสินใจให้ดีเพราะว่าในห้องนี้จะส่งผลกับการเล่นต่างๆของเราค่อนข้างจะเยอะอ่ะอย่างแรกนะครับดูเหมือนเดิมนะเวลาที่เรามาถึงห้องนี้ skill เราต้องการตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วถ้าเลเวลมันโอเคแล้วเราจะไปซื้อ skill ก่อนก็ได้แล้วไปอัพ skill ต่างๆที่ตอนนี้เรายังไม่ได้อัพเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ skill ของเราเนี่ยมันยังไม่อยู่ในจุดที่เราต้องการมากดอัพไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมอัพอันนี้เพิ่มเติมไปก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพอีกหนึ่งที อ่ะประมาณนี้เนอะจากนั้นนะครับมาเหมือนเดิมนะซื้อที่ร้านค้าต่อนะครับ
試し切りをしてみましょう。
แต่การซื้อตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องซื้อทั้งหมดนะเพราะว่าในชั้นสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าใครมีการปลดในส่วนของพวก Research เอาไว้เยอะๆครับมันจะมีเป็นตัวของร้านค้าแล้วก็ Enhance อีกหนึ่งทีด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะ
試し切りをしてみましょう。
อ่าอันนี้ก็พยายามหา skill ที่เราต้องการไปด้วยนะครับ
グラムの力でみんなを守るよ。
อ่ะอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการ Stay Away มาช่วยด้วยเพราะว่ามันเป็น skill หนึ่งที่ผมโอเคกับการใช้งานมันด้วยนะครับฉะนั้นผมก็จะเลือกเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งอันนะ อ่ะทีนี้นะครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยแนะนำว่าเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ skill เป็นยังไงกันบ้างอย่างเช่นของผมตอนนี้ละกัน skill ผมต้องการมันยังขาด Dance of Elegance เดี๋ยวผมต้องมีการหาให้ได้หนึ่งอันอ่ะทีนี้ดิสมีการปลด skill อะไรไว้เยอะไหมก็ค่อนข้างโอเคอยู่อาจจะขาดสองอันก็จะพยายามปลดเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะครับมันก็จะสามารถเล่นอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้นอ่ะแต่ในส่วนตรงนี้ก็คือต้องดูด้วยนะครับว่า skill ตรงนั้นอ่ะไม่ได้ใช้จริงๆหรือเปล่าเนอะอ่ะทีนี้พอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยครับตัดสินใจให้ดีว่าเราจะทำอะไรก่อนเช่นเคสนี้ให้ดูหนึ่งรอบ skill ที่ผมต้องการจะอัพค่อนข้างจะครบอยู่แล้วฉะนั้นผมจะไปหา skill ก่อนนะครับอย่างเช่นเคสนี้อ่ะเราก็มานะครับ skill ไม่โอเคกด refresh ไปเลยนะครับ
鋭さが増した気がします。
ก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรไปหาใหม่ครับอันนี้
人頭一ので参りましょう。試し切りをしてみましょう。
ก็ยังไม่มา
足手まといにならないよう
ก็ยังไม่มา
精一杯頑張ります。
ก็ยังไม่มา
みんなのために最短
อ่ะไม่เป็นไรเอานี้มาก่อนอันนี้ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ
ルートを探すね。グラムの力でみんなを守るよ。鋭さが増した気がします。
อ่ะตรงนี้ผมจะทำกด refresh นะเพราะผมต้องการ skill ให้ได้จริง
鋭さが増した気がします。
กับ skill นั้นนะครับ
試し切りをしてみましょう。
อ่ะก็ยังไม่มานะคืออันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญเหลือเยอะจริงๆคุณกด refresh หาเรื่อยๆเลยก็ได้นะเออแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ คืออันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นอ่ะมันก็ต้องหาสกิลให้ครบ แต่คุณอย่าไปสนใจว่าเฮ้ยคุณต้องหาเป็นสกิลที่เป็นสีรุ้งแบบนี้ คือไม่สำคัญครับ มันสำคัญที่ว่าสกิลแบบไหนตอบโจทย์กับวิธีการเล่นของคุณมากที่สุดแค่นั้นเองนะครับอ่ะอย่างเช่นเคสแบบนี้ผมก็อาจจะหาไม่ได้ก็ได้นะนะตามนั้นนะครับ เนี่ยแบบนี้มันหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ไป run กันใหม่นั่นเองนะเพียงแต่ว่าหลักการในการเล่นนะครับมันจะมีสักประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เราก็พาไปดูตอนจบแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ย ไอเรื่องถัดไปที่ผมจะพูดถึงครับเรื่อง Record Level อาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเลยถ้าเกิดว่าสุดท้าย Record Level เยอะแต่สกิลไม่ได้ตรงสายผลลัพธ์ที่ได้ในการเล่นมันก็อาจจะไม่ดีแบบนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะสุดท้ายก็เนี่ยครับมันก็จะมีการสุ่มสกิลต่างๆขึ้นมาเนอะคุณจะสังเกตว่าผมมีสกิลค่อนข้างจะเยอะนะแต่มันขาดสกิลสำคัญไปหนึ่งสกิลด้วยฉะนั้นถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่มันรีดประสิทธิภาพออกมาได้ไม่สูงสุดเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพาไปเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะสกิลตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูที่ตรงนี้เพิ่มเติมครับถ้าเรามาดูที่ Record เนอะเมื่อกี้เนี่ยของผมน่าจะเป็น อันนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเออน่าจะเป็นอันนี้คุณจะสังเกตนะครับว่าแต้ม หกพันสี่ร้อยห้าสิบ สกิลมันก็ดูไม่ค่อยครบนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะออกแบบมาสำหรับการเล่นกับ Auto Attack ได้ดีประมาณหนึ่งเทียบกันแล้วกันนะอ่ะผมจะเทียบกันสามอันนะครับอันนี้เป็นอันที่ผมทำได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก อันนี้นะครับถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมาเล่นได้แต่จะเป็นในรูปแบบของการใช้สกิลล้วนๆเลยในเรื่องของการ Auto Attack อาจจะทำได้ไม่ดีขนาดนั้นฉะนั้นในรูปแบบแบบนี้ถามว่าเราจะใช้ Record ที่สิบหก อันนี้ไปลงบอสไหมคำตอบคือเราจะไม่ทำเพราะมันไม่สามารถเล่นได้ดีแบบนั้นอ่ะคุณต้องเข้าใจกันก่อนนะเทียบกันกับอันนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นอันที่ผมเคยทำไว้จิโรเซในรูปแบบ Auto Attack ซึ่งทำได้ยี่สิบสามแต้ม หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่ามาดูกันที่สกิลสกิลค่อนข้างจะครบสำหรับการเล่นในรูปแบบของการ Auto Attack นะฉะนั้นอันเนี้ยถ้านำไปใช้ในการตีบอสต่างๆหรือกระทั่งนำไปลงกับคอนเทนต์อะไรก็ได้แล้วเราเล่นแบบ manual ครับ ทีมตรงนี้มันแสดงประสิทธิภาพได้ดีกว่าแน่นอนซึ่งในส่วนของ comp ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการทำคลิปแยกออกมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับว่าใครจะปั้นจิโรเซในสาย Auto Attack เนี่ยต้องใช้ประมาณไหนกันบ้างอ่ะก็เดี๋ยวนี้เอาไว้ว่ากันแล้วกันนะคืออันนี้ต้องการจะมาบอกว่า Record Level เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนมักจะโดนดักกันค่อนข้างจะเยอะเพราะเราไปสนใจกันว่าเฮ้ยเราต้องเลือกสกิลที่มันหายากมากกว่าที่เป็นแบบอาสีรุ้งอะไรแบบนี้เนอะซึ่งแน่นอนครับว่ามันได้คะแนนรวมที่ดีกว่าก็จริงแต่สุดท้ายผลลัพธ์อะในการใช้งานจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคุณต้องเข้าใจกันประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้มันมีอะไรอีกที่ส่งผลกับเรื่องของ Record Level ก็อย่างเช่นพวก Harmony Skill คือบางสกิลเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก็ได้เช่นกันรวมถึงตัวโน้ตต่างๆครับที่มันมีการส่งผลในเรื่อง stat บางคนเขาจะได้เป็นธาตุอื่นๆเยอะแล้วมันเพิ่มแต้มตรงนี้แต่สุดท้ายถามว่าได้ใช้ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ใช้ฉะนั้นส่วนนี้นะครับอย่างแรกเลยที่อยากจะเตือนกันไว้ Record Level ไม่สำคัญนะขอแค่ว่าเราปั้นให้มันตรงสายแค่นั้นก็พอแล้วนั่นเองนะครับกับการทำ Ascension ตรงนี้และเรื่องของ Record ต่างๆนะครับที่อาจจะต้องระวังกันด้วยนิดนึงเพราะหลายๆคนคิดว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับกับคลิปในการแนะนำเรื่องของ Ascension เทคนิคต่างๆที่คุณควรต้องรู้ไว้รวมถึงมีอะไรที่คุณควรต้องสนใจกันบ้างกับการเล่น Ascension ของเกม Stella Sora นั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถไปในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ